อะหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมะการัง กโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นั่งลง เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะ พระอาจารย์บรรเพ็ญท่าน มาอบรม สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม สัปดาห์ที่แล้วพระอาจารย์บรรเพ็ญท่านมาอบรมแล้วและท่านบอกว่า วัดในไร่นี้ส่ง มีทั้งนักเรียนเก่าและนักเรียนใหม่ ธรรมศึกษาตรีและธรรมศึกษาโทนะ อันนั้นท่านอบรม รวมกันเนี่ยมันยากต่อการอธิบาย วันนั้นพระอาจารย์บัญชัยก็มาด้วยวัดเขาสะเภาทองนะ ท่านก็เลยบอกว่า แบ่งอย่างนี้ก็แล้วกันให้ธรรมศึกษาตรีพระอาจารย์ท่านอบรมอยู่ที่โรงเรียนวัดโรงเรียนวัดในไร่ ส่วนธรรมศึกษาโทเนี่ยมาอบรมที่วัดในไร่ นะ เราใช้เวลาในการอบรมเนี่ยพระอาจารย์ดูเวลาแล้วเนี่ยครับ ก็อีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะสอบใช่ไหม สอบวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ ช่วงเช้าก็จะสอบวิชากระทู้ช่วงบ่ายก็จะสอบวิชาธรรมะ แล้วก็วิชาวินัย พุทธะแล้วก็วินัย นะ อันนั้นก็เวลาพวกเราจำกัดนะพระอาจารย์ก็ไม่รู้จะอบรมยังไงให้พวกเราทำได้ สอบผ่านกันทุกคนนะนะพระอาจารย์ก็ทำเอกสาร นะ แจกนะครับ ให้อ่านทบทวนเอกสารนี้ห้ามหายจนกว่าจะสอบครับนะให้ไปอ่านทบทวน เอาคุณครู อา อาตมาจะแยกจากประถมมัธยมได้ไหมประถมอยู่ฝั่งหนึ่งมัธยมฝั่งหนึ่งได้ไหมของสนามหลวง วันนี้พระอาจารย์ให้แต่งกระทู้นะครับ ให้ได้ ให้ชำนาญอย่างน้อยก็คือแบบฟอร์มให้ชำนาญ นะครับนะ อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะวันนี้นะ ส่วนวิชาธรรมะวิชา อนุพุทธะแล้วก็วิชาวินัยนะพระอาจารย์แจกชีทให้ไปอ่าน นะไปอ่านแล้วก็ ทบทวนนะ สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ให้หนึ่งให้หนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดสามวิชาครับนะไปอ่านทบทวนแต่ว่าวันนี้พระอาจารย์จะเน้นกระทู้ก่อนครับนะมัธยมเหลือนะ ให้คุณครูไว้ด้วยนะเผื่อคุณครูสำเนานะเด็กคนไหนหายก็สำเนา พระอาจารย์ไม่มีแจกซ้ำสองครับนะเมื่อคืนนี้พระอาจารย์นั่งพิมพ์ถึงเกือบเที่ยงคืนนะ เพราะพระอาจารย์พิมพ์ ธรรมดาพิมพ์เล็กๆนะ ให้คุณครูชุดหนึ่งนะวิชากระทู้นะ ประถมเหลือประถมให้คุณครูชุดหนึ่งนะเผื่อสำเนาถ้าเด็กหายนะ เรานี้มันสำเนาไว้ได้คุณครู อันนี้ก็คือสามวิชาประถมมัธยมนะเดี๋ยวอันนี้แจกทีหลังตอนกลับนะมาดูข้อสอบ ธรรมศึกษาโทก่อนนะ เราผ่านธรรมศึกษาตรีมาแล้วใช่ไหมครับเราเคยแต่งกระทู้กับอาจารย์บำเพ็ญมาแล้วนะเคยแต่งมาแล้วนะฉะนั้นก็ แบบฟอร์มมันจะคล้ายๆเดิม เพียงแต่ว่ากระทู้เชื่อม กระทู้ตั้งจากคาถาสั้นๆอย่างเช่นอัตหิอัตโนนาโถแบบสั้นๆมันก็จะยาวขึ้นเป็นสองบรรทัดบาลีแล้วก็สองบรรทัด นักธรรมโท ต้องอธิบายมากกว่านักธรรมตรีธรรมศึกษาตรี นะให้เรา ตั้งใจสักนิดหนึ่งเพราะว่าธรรมศึกษาตรีเนี่ยเขียนแค่สองหน้ากระดาษสามหน้ากระดาษก็จบแล้วใช่ไหมธรรมศึกษาโทเนี่ยอย่างน้อยต้องสามหน้ากระดาษขึ้นไป ถึงสี่หน้ากระดาษ สี่หน้ากระดาษ ถ้าจะได้มาตรฐานคือสี่หน้ากระดาษนะครับเพราะว่ามันมีกระทู้เชื่อมรู้จักกระทู้เชื่อมใช่ไหมครับยังพอจำได้ไหมกระทู้เชื่อม กระทู้เชื่อมคือกระทู้ที่เราเอามาเชื่อมกระทู้ตั้งข้อสอบเป็นกระทู้ตัวที่สองใช่ไหมตัวที่สามอ่ากระทู้เชื่อมของธรรมศึกษาโทเนี่ยจะมีสองตัวนักธรรมตรีแค่เชื่อมแค่ตัวเดียว แต่ ธรรมศึกษาโทมีกระทู้เชื่อมสองตัวเนี่ยพระอาจารย์ท่านคงจะแนะนำแล้วนะกระทู้เชื่อมสองตัว อ่าแล้วก็มีสรุปแล้วก็เอากระทู้ตั้งมาปิดนะ มาดูหน้าตาข้อสอบนะครับอย่างนี้ปีหกหกก็ออกข้อสอบแบบนี้ครับ เนี่ยเขาสอบ ปัญหาวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมธรรมศึกษาชั้นโท ชั้นประถมศึกษาเนี่ยอาจารย์ จออาจารย์มันขาดครึ่งนิดนึงอ่ะอาจารย์ชี้ให้ดูก็ได้นะอ่ะ ชั้นประถมศึกษาที่อาจารย์บอกว่าต่างจากนักธรรมตรีเพราะอะไรครับเพราะว่าคาถานักธรรมตรีมันแค่ จบแค่นี้ใช่ไหมครับสั้นๆสองตัวจบแล้วธรรมะธรรมศึกษาโทเนี่ยคาถาจะยาว คำแปลก็ยาวด้วยนะครับคำแปลครับบัณฑิตไม่พึงคบอสัตตบุรุษคือคนไม่ดีนะพึงคบสัตตบุรุษคือคนดีครับเพราะอสัตตบุรุษย่อมนำไปสู่นรกสัตตบุรุษคนดี ย่อม ให้ถึงสุคติคือ สถานที่ดีสุคติแปลว่าไปในทางที่ดีเนี่ยนะมันมีตั้งหลายวลี มันมีเยอะๆแบบนี้ครับมันเป็นข้อดีให้เรามีประเด็นในการอธิบายครับ อธิบายได้มาก แต่ถ้ามันน้อยบางทีเราหยิบประเด็นมาอธิบายได้ได้น้อย อันนี้คือหน้าตาของข้อสอบครับ ส่วนกระทู้เชื่อมเนี่ยเขาบอกว่า จงอ้างสุภาษิตมาประกอบพอเราแต่งกระทู้นี้เป็นกระทู้ตั้งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวฟอร์มนี้พอจำได้ไหมอันนี้พระอาจารย์พูดในบริบทที่ว่าพวกเราจำฟอร์มได้นะ ไหนใครยังจำฟอร์มไม่ได้ยกมือ ฟอร์มกระทู้ย่อหน้าคำอันดับบท อ่าไม่ได้เดี๋ยวทบทวนอีกทีนะอ่าอันนี้พระอาจารย์พูดกันว่า กระทู้เชื่อมเราต้องเอามาเชื่อมกี่สุภาษิตครับ สองสุภาษิต ธรรมศาสตรีแค่หนึ่งสุภาษิตใช่ไหมครับหนึ่งสุภาษิตแต่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วครับโตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเราสองสุภาษิตครับ ถ้าใครเชื่อสุภาษิตเดียวเนี่ยตกเลยนะ เออพระอาจารย์บอกไว้ก่อนนะ เออขี้เกียจเขียนเอาแค่สุภาษิตเดียวก็พอเงี้ยตกเลยเพราะไม่ได้เกณฑ์มาตรฐานของธรรมศึกษาโทก็มีเกณฑ์ของเขาอยู่ครับนะ อ้าวสุภาษิตเราเลือกมาจากไหน ข้อสอบเขาจะมีให้เลยครับเนี่ยให้เราเลือกครับ นี่ เขามีให้เรากี่ตัวครับเนี่ยให้เราเลือกกี่ตัว นะมีตั้งห้าตัวใช่ไหม มีตั้งห้าตัวแต่ว่าเราเลือกมากี่ตัวครับใช้ได้กี่ตัว สองตัวสองในห้าชอบตัวไหนล่ะเลือกเอาตัวนั้นมาเป็นตัวเชื่อม นะสุภาษิตตัวนั้นมาเป็นตัวเชื่อม นะสมมติว่าเราชอบตัวที่หนึ่งตัวนี้เราตัวนี้เราชอบตัวที่สองเราตัวนี้มาเชื่อมตัวไหนก็ได้ครับในห้าตัวก็มีข้อช้อยให้เลือกห้าตัว แต่ว่าเลือกจริงๆได้แค่ สองตัวเป็นตัวเชื่อมนะครับเราไม่ต้องท่องไปสมัยโบราณ ใครสอบธรรมศึกษาต้องท่องไปสองตัว ตอนหลังมานี่แม่กองท่านบอกว่าอุ้ยนักเรียนขี้เกียจท่องสมัยใหม่เขาไม่ท่องกันแล้ว ก็เลยเขียนมาให้เลยครับพิมพ์มาให้ เราแค่เลือกนะเลือกอย่างเดียวว่า เราจะเอาใช้ตัวไหน นะสมมติเราเราตัวนี้ตัวนี้ก็เอาสองตัวนี้หรือเราไม่พอใจสองตัวนี้เราเอาตัวท้ายก็ได้ครับ ตัวท้ายเอาตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้ก็ได้ นะเอาตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งตัวนี้เป็นตัวเชื่อมตัวที่สอง ก็ได้เหมือนกันนะครับ นะเข้าใจพระอาจารย์พูดใช่ไหม ประถมเข้าใจไหมครับ เข้าใจนะอ้าวโตแล้วนะเข้าใจแล้วนะ อันนี้คือกระทู้เชื่อมที่เขา เป็นใบข้อสอบ ที่เขาให้มาทั้งระดับประถมศึกษาแล้วก็มัธยมศึกษาเหมือนกันครับ เหมือนกันแต่ว่าความยากง่าย ต่างกันครับ ประถมอาจจะง่ายหน่อยในการอธิบาย มัธยมอาจจะยากขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพราะว่าเป็นโตแล้วผ่านการศึกษามาพอสมควรเขาก็ออก สุภาษิตที่ยากๆธรรมศึกษาชั้นโทระดับมัธยมศึกษาสอบในสนามหลวงอันนี้ปีหกหกครับ นี่มัธยมก็สอบเขาออกปีหกหกก็ออกว่าไงครับเนี่ย อัตตทัตถังปรมัตเถนะยาวเลยครับบุคคลไม่ควรพลาดประโยชน์ของตนเพราะประโยชน์ของผู้อื่นแม้ แม้มากครับ รู้จักประโยชน์ของตนแล้วพึงขวนขวายประโยชน์ของตนนะนี่เนี่ยเป็นกระทู้ตั้ง นะกระทู้ตั้งกระทู้ที่หนึ่งนะ ตัวที่หนึ่งหน้าแรกเลยครับข้อสอบครับ แล้วเขาก็เหมือนกันครับให้เราเลือกสุภาษิตมาสองสุภาษิตครับ มันเป็นตัวเป็นกระทู้เชื่อมสองสุภาษิตนะ สองสุภาษิตเราเลือกจากไหนล่ะครับด้านล่างนี้นะครับเขาจะให้ข้อสอบมาครับด้านล่างนี้เลย อาอาจจะเป็นชัดนิดนึงครับนะอาจารย์ก๊อปมาไม่ดีครับ นี่อาจจะเลือกตัวหนึ่งตัวที่หนึ่งก็ได้ครับนะ ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะเลือกครับอันนี้พระอาจารย์ไม่ชัดกันเนี่ยนะมันเบลอ นะ ถ้าเป็นตัวนี้เราพอใจตัวนี้กับตัวนี้เป็นตัวเชื่อมตัวที่หนึ่งถ้าเราพอใจตัวนี้เป็นตัวเชื่อมตัวที่สองหรืออาจจะเป็นตัวนี้หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้ครับหรืออาจจะเป็นตัวสุดท้ายก็ได้ครับตัวนี้ก็ได้นะอย่างนี้เป็นต้นครับสามารถ เอามาเป็นตัวเชื่อมได้กี่ตัวนะ สองตัวเท่านั้นนะอย่าเลือกมาทั้งห้าตัวนะ ตัวใดตัวหนึ่งที่เราชอบเราอธิบายได้ หลักของการเลือกทำไง เราอ่านภาษาไทยครับอ่านตรงนี้เออมันเข้าใจง่ายเนี่ยอธิบายง่ายเอาตัวนี้ดีกว่านี่เทคนิคนะ ถ้าเราอ่านข้อความข้างล่างนี้เป็นภาษาไทยมันอ่านแล้วงงเลยอย่าไปเลือกครับ อธิบายยาก ถ้าเราอ่านโจทย์แล้วงงเนี่ย ตัดทิ้งเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราอ่านแล้วเออนี่เข้าใจนี่คนดีคนไม่ดีนะเราเข้าใจนี่นะอธิบายได้ง่ายนี่เลือกตัวนั้นครับเป็นตัวเชื่อมตัวที่หนึ่งตัวที่สองหลักเทคนิคนะ ในการเลือกจากนั้นก็คืออ่านภาษาไทยก่อน แล้วก็ค่อยตัดสินใจเลือกตัวไหนเป็นตัวเชื่อมตัวที่หนึ่งแล้วก็อธิบายนะนี่อันนี้ก็คือข้อสอบหน้าตามันนะครับให้เราดูหน้าตาข้อสอบก่อน คราวนี้ฟอร์มนะเมื่อกี้ที่พระอาจารย์บอกว่าใครลืมฟอร์มนะฟอร์มในการแต่งกระทู้นักธรรมโทนักธรรมตรีเหมือนกันครับมีเจ็ดขั้นตอนเหมือนกัน นะเจ็ดขั้นตอนนะมีตั้งแต่ กระทู้ตั้ง คำลาลัมพบทใช่ไหม นะกระทู้เชื่อม นะกระทู้เชื่อมนักธรรมโทมีเชื่อมสองตัว พอกระทู้เชื่อมเสร็จแล้วมีสรุปใช่ไหมครับมีสรุปแล้วก็มีปิดท้ายกระทู้ตั้งมาปิดท้าย แล้วก็จบด้วยคำว่าดังที่ได้อธิบายมาด้วยประการฉนี้ พระอาจารย์ให้ดูฟอร์มสักนิดหนึ่งนะฟอร์ม เราได้กระทู้ตั้งอ้าวลองดูแผ่นใบงานที่พระอาจารย์ให้ไปดีครับใบงานมัธยมศึกษานะครับ ก็จะเป็นอะไรนะครับอาตทัตถังปรปรมัต ปรเถนะนะ เอาใส่ตรงไหนครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับตรงกึ่งกลางหน้ากระดาษ บาลีกึ่งกลางหน้ากระดาษเว้นบรรทัดไหม เว้นบรรทัดใช่ไหมตัวบรรจงครึ่งบรรทัดหรือเต็มบรรทัด ครึ่งบรรทัดนะทบทวนฟอร์มครึ่งบรรทัด เสร็จแล้วเริ่มต้นด้วยคำอารัมภบทครับอารัมภบทก็คืออะไรครับณบัดนี้จะได้บรรยายขยายเนื้อความแห่งกระทู้ธรรม พุทธภาษิตที่ได้ลิขิตไว้ณเบื้องต้นเพื่อเป็นแนวทางการศึกษาและประพฤติปฏิบัติสืบต่อไปนี่ณบัดนี้เราต้องท่องไปใช่ไหมครับณบัดนี้จะได้บรรยายขยายเนื้อความแห่งกระทู้ธรรมอันนี้คืนนี้ไปนอนท่องเลยครับ ต้องได้ใช้แน่ต้องได้เขียนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไอ้สองบรรทัดเนี่ยครับ ย่อหน้าประมาณกี่เซนนะพระอาจารย์บำเพ็ญได้บอก ประมาณหนึ่งนิ้วหรือประมาณสองเซนอ่าสองเซนก็ได้หนึ่งนิ้วก็ได้ประมาณย่อหน้าพอประมาณณบัดนี้จะได้บรรยายนี่ต้องได้เขียนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครจะไปหวังน้ำบ่อหน้าจะไปหวังครับไม่มีให้หวัง พอถึงสนามสอบปั๊บก้มหน้าทุกคนก้มหน้าเขียนเหมือนกันจะไปหวังมองซ้ายมองขวาจะไปหวัง Google มาช่วยไม่มีนะครับเขาไม่ให้เข้าไปครับ เขียนกับท่อง เดี๋ยวนี้พวกเราสมองดีอยู่แล้วไม่เกินห้านาทีก็ท่องได้แล้วหน้าวันนี้ เสร็จแล้ว พอ ใส่คำอารัมภบทอันนี้เรียกว่าคำอารัมภบทใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็มา เริ่มต้นอธิบายใช่ไหมเริ่มต้นอธิบายสุภาษิตข้อสอบใช่ไหมครับ นะเริ่มต้นอธิบายไปประมาณสักสิบกว่าบรรทัดครับ ประมาณเจ็ดแปดบรรทัดอย่างน้อยนะนะ อธิบายไปจนถึง เข้าสู่กระทู้เชื่อมใช่ไหมครับ เราก็เลือก สุภาษิตข้างล่างครับ ใส่เข้ามาครับตรงนี้เป็นกระทู้เชื่อม อ้างที่มาด้วย สมดังสุภาษิตที่มาในอันนี้ขาดไม่ได้ครับตรงเนี้ย นะเอาเอามาจากไหนล่ะดูข้างล่างครับคัมภีร์ที่มาเห็นไหม ขุททกนิกายธรรมบทเขามีที่มาอยู่นะมองเห็นไหมใครมองไม่เห็นบ้างครับ นะที่มาดูจากไหนครับที่มา อ่าย้อนดูหน่อยครับย้อนที่มาดูที่มาหน่อยครับ อ่าพระอาจารย์ให้ดูที่มาครับดูที่มาของสุภาษิตเมื่อกี้นี้เอามาใส่ครับ ที่มานี่ครับที่มาคัมภีร์ครับถ้าเราคัมภีร์นี้มาครับเราก็ต้องอ้างที่มาสมดังสุภาษิตที่มาในขุททกนิกาย แล้วก็เถระคาถาว่านี่คือที่มานะ ทุกคนดูนะ เข้าใจไหม ถ้าใครไม่เข้าใจยกมือนะอันนี้สำคัญครับถ้าหายไปนี่หลายคะแนนเลยนะ เออที่มาตรงนี้นะนี่คือที่มาของสุภาษิตนี้ สมดังสุภาษิตที่มาในขุททกนิกายเถระคาถาว่า ที่มานี่จะต่างกันครับ นะ อันนี้เข้ามาจากเถระคาถาหมดเลยนะ ปีพศเนี่ยนะก็มาจากเถระคาถาหมดนะก็ถือว่าง่ายสำหรับ นักเรียนครับเอามาใส่ตรงไหนครับตรงนี้ไงสมดังสุภาษิตที่มาในขุททกนิกายเถระคาถาว่าเราก็เอา ยาทีกิจจังนี้มาใส่เลยครับ สุภาษิตแรกที่เราเลือกใช่ไหมครับเอามาใส่ ตรงนี้เลยกึ่งกลางหน้ากระดาษ คำแปล แล้วก็เริ่มเริ่มอธิบายสุภาษิตเชื่อมที่หนึ่งครับ พออธิบายไปประมาณ หกเจ็ด บรรทัด พระอาจารย์บอกแล้วว่าธรรมศึกษาโทมีกระทู้เชื่อมกี่ตัวนะ สองตัวต้องเตรียมตัวที่สองอีกไหม เลือกตัวที่สองเราเลือกจากไหนครับเลือกจากตัวนี้เลยครับเนี่ยเลือกตัวที่สองจากห้าตัวนะครับ มาเป็นตัวเชื่อม นะมาเป็นตัวเชื่อมพระอาจารย์บอกแล้วว่าใครถ้าใครเชื่อมตัวเดียวแบบนักธรรมตรีนะตกนะ ดังนั้นธรรมศึกษาโทต้องคิดไว้ในใจเราเราโตแล้วเรา ระดับหนึ่งแล้วต้องสองตัวถึงจะผ่าน ถ้าใครเชื่อมตัวเดียวตกนะนะ พออธิบายไปจากจบจากกระทู้เชื่อมตัวที่หนึ่งแล้วเราก็สมดังอีกเหมือนกันครับสมดังสุภาษิตที่มาในขุททกนิกายเถระคาถาว่า เราเลือกตัวที่สองนะครับ ใส่สุภาษิตมาสมมติเราเลือกว่ายัสสะปาปังกตังกัมมังตัวที่สองใช่ไหมครับในแผ่นชีทที่อาจารย์แจกไปนะ นี่ เราก็เอามาใส่ว่า ยัสสะปาปังกตังธรรมกัมมังกุสเลนะ ปิถียติใส่มาให้ครบครับพร้อมกับแปลไว้กึ่งกลางหน้ากระดาษนะ แล้วก็เริ่มอธิบายต่อไปครับ อธิบายไปประมาณหกบรรทัดเจ็ดบรรทัด เจ็ดบรรทัดเสร็จแล้ว เราเชื่อมมาสองกระทู้แล้วครับสองกระทู้เชื่อมแล้ว สรุปย่อหน้าสรุป ต้องย่อหน้าให้ให้เหมือนเหมือนกันหรือหนึ่งนิ้วเหมือนกัน นะแล้วก็สรุปสรุปก็ย่อหน้าครับ สรุปนี่คืออะไรครับ สรุปก็คือ เราก็สรุปความเนื้อหาทั้งหมดที่เราแต่งมาเนี่ย บางคนสรุปไม่เป็นนะพระอาจารย์หนูเขียนมาตั้งสองหน้ากระดาษให้หนูสรุปยังไงเนี่ย เอางี้พระอาจารย์พูดให้เข้าใจง่ายๆก็ว่า สรุปเราต้องการให้คนอ่าน สิ่งที่เราเขียนไปรู้เรื่องอะไร ปฏิบัติอย่างไร ได้ผลอย่างไรแค่สามประเด็นเนี่ยนะ รู้เรื่องเรื่องอะไร ปฏิบัติอย่างไร แล้วก็ได้ผลเป็นยังไงแค่นี้คือสรุปใช่ไหม อ่า ที่เราเขียนมาทั้งหมดน่ะเราเขียนเรื่องอะไรล่ะ อ่าเรื่องความดีความดีทำยังไงความดีสรุปมานิดหนึ่งทำยังไงปฏิบัติทางเรื่องปฏิบัติอย่างไร อ่าถ้าปฏิบัติแบบนี้หนึ่งสองสามนะ ได้ผลเป็นอย่างไรได้ผลยังไงครับนั่นนะคือคือ คือการสรุปนะสามประเด็นนี้นะประเด็นละหนึ่งบรรทัดหรือสองบรรทัดก็หกบรรทัดแล้วใช่ไหม รู้เรื่องอะไรสองบรรทัดทำอย่างไรสองบรรทัดได้ผลอย่างไรสองบรรทัดหกบรรทัดเลยนะสรุปแล้วหกบรรทัดพอแล้วก็ปิดท้ายด้วยประโยคด้วยบาลีที่ว่า สมดังพุทธศาสนสุภาษิต ที่ได้ลิขิตไว้ณเบื้องต้น วลีนี้ท่องไปเหมือนกันเนี่ยเหมือนหน้าบัดนี้นะ นะตรงนี้ต้องท่องนะ เมื่อกี้นี้ก็ต้องท่องเหมือนกันนะครับเนี่ย สมดังสุภาษิตที่มาในในท่องไหม ท่องนะเอ่อบางคนจำไม่ได้นะเอ๊ะสมดังสุภาษิตที่มาใน ที่มาในบางทีบางคนเขียนไม่ได้นะแต่ว่าเด็กสมัยใหม่ถ้าเป็น เด็กที่สนใจในการอ่านการเขียนหนังสือก็ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเป็นเด็กแบบไม่สนใจเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออกบ้างเขียนหนังสือไม่ได้บ้างนี่โอ้เขียนยากเลยนะ อันนี้ต้องท่องไปใช่ไหมครับสมดังพุทธศาสนสุภาษิตถ้ามันยาวไปนี่เปลี่ยนเป็นอะไรได้ไหม จะได้จำง่ายๆสมดัง พุทธภาษิตได้ไหม เออบางคนพุทธศาสนสุภาษิตมันยาวพระอาจารย์หนูจำไม่ได้ เอาง่ายๆพระอาจารย์ตรัสว่าสมดังพุทธ เติมเติมนี่ครับภาษิตเข้าไป พุทธภาษิตภาษิตของพระพุทธเจ้า ง่ายไหม สมดังพุทธภาษิตก็ได้ สมดังพุทธภาษิตที่ได้ลิขิตไว้ณเบื้องต้น อันนี้เขาว่ายกขึ้นใช่ไหมยกขึ้นเป็นนิเขปบทเหมือนได้เหมือนกันครับจะได้ลิขิตลิขิตก็คือเขียนไว้เบื้องต้นก็คือกระทู้แรกนะ หรือนิเขปบทก็คือบทแรกบทเบื้องต้นนะครับนิเขปบท ความหมายเหมือนกันครับจะท่อง สำนวนไหนก็ได้ สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ยกขึ้นเป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่า เราก็เอากระทู้ตั้งคือกระทู้แรกใช่ไหมกระทู้ข้อสอบ กระทู้แรกเนี่ยครับมาปิดท้ายก็คือ อัตตทัตถังปะรัตเถนะเนี่ยมาปิดมาปิดท้าย เขียนไว้ตรงกึ่งกลางเหมือนกันนะอย่าลืมนะไม่ใช่ปิดยังไงก็ได้นะเขียนไว้เป็นกึ่งกลางหน้ากระดาษ ทั้งบาลีและภาษาไทยเว้นบรรทัดเหมือนกันแล้วปิดท้ายด้วยคำว่า มีในดังพรรณนามาด้วยประการฉนี้ อันนี้ห้ามหายครับ หายก็คือคะแนนหายเหมือนกันครับตรงนี้นะ เออ พอมองออกแล้วใช่ไหมว่าฟอร์มของกระทู้มีเจ็ดขั้นตอนอย่างที่อาจารย์บอกไปดูตัวอย่างหน่อยไหม ตัวอย่างที่เขาเขียนครับอ่ะ นี่ ตัวอย่างเอากระทู้